ไปแกล้งคนกัน ไปแกล้งคนกันไปแกล้งคนกันไปแกล้งคน
ไม่เอา ไม่เอาบอกไม่เกิด ไอ้ Batman เจ้ามันบ้า เป็นกรรมการ
It's all about the game and how you play it. All about control. And if you can take it, all about your debt. And if you
Wow.
อยากรู้ว่า Joker เขาจะทำอะไร
ท่าทางสนุกนะพี่ เจ้าคือศัตรูของข้า
เจ้าอยู่เผ่าอะไรวะ
เผ่าจิ้งจก
เผ่าจิ้งจก
จิ้งจกไม่มีที่ไหน ว้าว นี่คือบัตเตอร์ไฟเมียข้ามันเป็นเรื่องอดีตเมื่อก่อนคือรักแท้
แสดงมึงเนี่ย
ตอนนี้ป๊อปปี้มีรักใหม่บัตเตอร์ไฟเจ้าจะไม่หันมามองข้าหรือไงเล่าข้าคือ Joker ผู้ชาย
เฮ้ย
ประโยคเด็ดที่สุดคือ come and get me
แทนอะไรนะ
อะไรนะ come and get me นี่ come and get me
แบ็ค ข้าหยุดแล้วจงหยุด อย่าเดินตามข้าขอร้องอย่าเดินตามข้า เห็นไหมหลุดเลย
แล้วเราจะไปหาทีมกัน Joker
เราจะไปหาคนนี้เนี่ยแหละว่าใครที่อยู่ข้างใครแล้วก็มาประชันกันดีกว่า
ได้
จัดไป
จัดไป
จงเลือกข้าจงเลือกข้า จงเลือกข้า
มีแคนแล้วเจ้าอยู่ทีมข้า
ข้าคือ carry เลือก Joker เถอะ
เจ้าเลือก Batman
Batman มันแค่ว่องไวปืนข้าแรง
เอาเรื่อง Batman เอาเรื่อง Batman
Diamond กันหมดแล้ว
แล้วกูอะไรวะแล้วกูอะไรวะ
ไดฟุกุ
แล้วเรามาสู้กัน
ได้เลย
Batman Batman Batman
เอาฟังเลยหัวไทยแป้ง เดี๋ยวกรรมการ
Joker ครับ
It's all about the game and how you play it. All about control. And if you can take it, all about your death.
ตีด้านบน
เล่นยังไง
ชั้นล่างตีด้านหน้าตีด้านหลัง
ตีแม่ง
พร้อมกัน
โอ้ยปวดหัวชิบหายโอ้ยปวดหัวชิบหาย
ตีแม่ง
ว้าวไปฆ่ามัน เจอพยางแม่งเลยเจอพยางแม่งเลยจัด อยากได้ทีมแบบทีมไปแข่งระหว่าง Batman กับ Joker ใช่ เลือก Joker รับรองไม่ผิดหวัง รุนแรงในเรื่องสายยิงมากนะครับผม
ถามวิโอเลตโดนมีดบาดร้องไงร้องไงร้องไง
ไม่กูไม่ได้ตั้งใจ ยิงหน่อยเร็วนิดนึงนิดนึง
เร็วเร็ว
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว
โอ้ยเฮ้ยไปเล่นกับเด็กที่บ้านดีกว่า
จอจี้ บาเล
คนละ Joker
Joker เหรอ อ๋อมันนี่จอจี้ จ๊อก จ๊อกจ๊อก ว้าว
ได้ข่าวว่าเขานี่เป็นอันดับหนึ่งของการเป่ากบเป่ากบเป่ากบ
ไม่ใช่ ROV
ROV ระหว่างสองตัวเนี้ย Joker กับ Batman ถ้าอยากให้เล่นเล่นตัวไหน เล่น Batman Joker อะ กลัวสาย carry carry ต้องซุ่มยิงในป่าใช่ปะเดี๋ยวกูจะซุ่มยิงในงานนี่แหละ
12 นาฬิกา ไม่ยิงอ่ะเอายิงไม่ได้ มันถึงมือกู
สีแดงสีแดง
มีอลิ
เฮ้ย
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 มาจากไหนเนี่ยมันไหลมันไม่ใช่มันไหลดิพูดผิด Batman
อย่าลืมกด subscribe ช่องละเมอนะครับ
ยังไม่ลืมที่จะโปรโมท
ว้าว
โอเค Batman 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 Batman.
No, you got it the different way. You need to get it to the ears this way. Okay? Okay. Fight him.
ไป
ไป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  จ้าจ้าจ้า No, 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 Batman! Whoa! Move, move. Smile. Cheese. Thank you.
Yeah. Joker, Joker.
ROV Clan War แต่เพื่อนๆอยู่เผ่าไหน คอมเมนต์บอกพวกเราใต้คลิปนี้เลยครับ ถ้าใครชอบคลิปแกล้ง คลิปป่วน คลิปลั่นในงาน ROV นะครับ กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมที่จะกดติดตามช่องละเมอครับ เรามีทั้งละเมอลั่นละเมอหิวละเมอ on tour ละเมอนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดมากมายไก่กอง
It's a beautiful sky.